สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้ไปลอยกระทงหรือเปล่าคะ ส่วนครูเจนครูเจนไม่ได้ไปลอยค่ะ อยู่แต่ที่บ้านนะ เพราะว่าก็ยังกลัวโควิดอยู่นะคะ โอเคค่ะสำหรับสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนกันในหน่วยที่ชื่อว่า ค่านิยมไทยค่ะ เอค่านิยมไทยคืออะไรนะ เด็กๆอาจจะสงสัยนะ เพราะว่าคำนี้อาจจะยังไม่เคยได้ยินนะคะ แต่ที่แน่ๆเราเคยเรียนไปแล้วว่าเราเป็นคนไทยนะคะ เด็กๆจำแผนที่ประเทศไทยได้ไหมคะ นี่แผนที่อันนี้นะคะ เราเป็นคนไทยอาศัยอยู่ในประเทศไทยนะคะ ประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีมากมายเลยในโลกใบนี้นะคะ เราเกิดแล้วก็อาศัยอยู่ในประเทศไทย เราก็จึงเป็นคนไทย ครูเจนเป็นคนไทย เด็กๆก็เป็นคนไทยนะคะ แล้วก็คนไทยเนี่ยจะมีค่านิยม ค่านิยมก็คือสิ่งที่คนไทยเนี่ยชื่นชอบนะคะ ยึดถือแล้วก็ปฏิบัติกันอยู่ในชีวิตประจำวันค่ะ อันดับแรกนะ คนไทยเราไปดูที่ธงชาติไทยกันก่อนเลยค่ะ ธงชาติไทยก็จะประกอบไปด้วยสามสี เราเรียกว่าธงไตรรงค์นะคะ มีสีแดง สีขาว แล้วก็สีน้ำเงินนั่นเองค่ะ สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา แล้วก็สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ค่ะ ส่วนของการทักทายนะคะ เวลาคนไทยเจอกันจะทักทายด้วยการไหว้ค่ะ และคำว่าสวัสดี เราจะกล่าวคำว่าสวัสดีโดยที่ผู้ชายจะพูดว่าสวัสดีครับ และผู้หญิงจะพูดว่าสวัสดีค่ะ นะเด็กๆจะสังเกตว่าคนไทยนะคะ เวลาพูดกันจะพูดด้วยคำที่ไพเราะ และต้องมีคำต่อท้ายคือคำว่าครับสำหรับผู้ชาย และคำว่าค่ะสำหรับผู้หญิงด้วยนะคะ ในส่วนของภาษาไทยนะคะ คนไทยโชคดีมีภาษาเป็นของตัวเอง เราเรียกว่าภาษาไทยแล้วก็มีนี่ค่ะ ตัวอักษรไทย แล้วก็มีตัวเลขไทยด้วยนะคะ เราก็จะใช้ภาษาไทยเนี่ยเป็นภาษาที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารกัน เรียนหนังสือก็เรียนหนังสือไทย เวลาพูดหรือว่าเวลาติดต่อสื่อสารกันกับคนไทยเราก็จะใช้ภาษาไทยเป็นภาษาหลักนั่นเองค่ะ ส่วนของการแต่งกายนะคะ คนไทยก็จะมีชุดประจำชาติด้วย นี่สวยไหมคะ เราเรียกว่าชุดไทยนะคะ ที่เด็กๆเห็นก็จะเป็นชุดไทยเดิมนะคะ สามารถที่จะใส่ได้ทุกเพศทุกวัยเลย ตั้งแต่เด็กไปจนถึงผู้ใหญ่เลยนะคะ สามารถใส่ได้หมดเลย ในปัจจุบันนี้ก็ยังมีการใส่ชุดไทยอยู่นะคะ ในการพิธีในการ อ่าไปร่วมกิจกรรมหรือว่างานต่างๆ วันประเพณีต่างๆนะคะ ซึ่งเราจะใส่ในชีวิตประจำวันก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ และอย่างสุดท้ายก็คือเรื่องของมารยาทไทยนั่นเองค่ะ วันนี้ครูเจนก็จะมา เน้นย้ำเกี่ยวกับมารยาทในเรื่องของการไหว้แล้วก็การกราบค่ะ นี่เป็นลักษณะเป็นค่านิยมของคนไทยอย่างแท้จริงเลยนะคะ นอกจากจะไหว้ ได้สวยงามแล้วก็ต้องไหว้ให้ถูกต้องด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิธีการไหว้ผู้ใหญ่แล้วก็วิธีการกราบนะคะ เขาทำกันแบบไหนไปดูกันเลยค่ะ
เริ่มจากการไหว้ผู้ใหญ่
วิธีการไหว้ก็ง่ายมากๆ เรามาเริ่มกันที่ผู้ชายก่อนเลยนะครับ ให้ประนมมือและยกขึ้นพร้อมกับค้อมตัวลง ให้หัวแม่มือจรดปลายจมูก ปลายนิ้วชี้แนบหว่างคิ้ว ระวังอย่าวางตำแหน่งนิ้วมือผิดนะครับ ท่านี้คนชอบให้หัวแม่มือจรดหว่างคิ้วแทน ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เราใช้ไหว้พระกันนะครับเด็กๆ ส่วนผู้หญิง ให้ประนมมือยกขึ้นพร้อมกับถอยเท้าใดเท้าหนึ่งที่ถนัดไปด้านหลังเล็กน้อย ย่อตัวลงสูงกว่าระดับของการไหว้พระ ค้อมศีรษะ ให้หัวแม่มือจรดปลายจมูก ปลายนิ้วชี้แนบหว่างคิ้วเช่นเดียวกับผู้ชายครับ ประนมมือพร้อมค้อมตัว นิ้วโป้งจรดที่ปลายจมูก ทำให้ถูกค้อมนิดย่อหน่อย ประนมมือพร้อมค้อมตัว นิ้วโป้งจรดที่ปลายจมูก ทำให้ถูกค้อมนิดย่อหน่อย
ต่อไปเป็นการกราบพระค่ะ
ผู้ชายนั่งคุกเข่าตัวตรงปลายเท้าตั้ง ปลายเท้าและส้นเท้าชิดกัน นั่งบนส้นเท้า เข่าทั้งสองข้างห่างพอประมาณ มือทั้งสองคว่ำเหนือเข่าทั้งสองข้าง นิ้วชิดติดกัน เรียกท่านี้ว่าท่าเทพบุตร ส่วนผู้หญิงนั่งคุกเข่าตัวตรงปลายเท้าราบ เข่าถึงปลายเท้าชิดกัน นั่งบนส้นเท้า มือทั้งสองวางคว่ำเหนือเข่าทั้งสองข้าง นิ้วชิดติดกัน เราเรียกท่านี้กันว่าท่าเทพธิดาครับ ส่วนการกราบท่านี้จะมีสามจังหวะ เรามาดูจังหวะที่หนึ่งหรือที่เรียกว่าอัญชลี คือการยกมือขึ้นในท่าประนมมือที่กลางอก นิ้วทั้งสิบแนบชิดติดกันไม่กางศอก จังหวะที่สองเราเรียกว่าวันธนาหรือวันทา คือการยกมือขึ้นไหว้พร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้แนบส่วนบนของหน้าผาก จังหวะที่สามเรียกว่าอภิวาท ให้เด็กๆทอดมือทั้งสองข้างลงพร้อมๆกัน ให้มือและแขนทั้งสองข้างวางราบกับพื้น คว่ำมือห่างกันเล็กน้อย พอให้หน้าผากจรดพื้นระหว่างมือทั้งสองข้าง โดยผู้ชาย ให้ศอกทั้งสองข้างวางต่อจากเข่าราบไปกับพื้นหลังไม่โก่ง ส่วนผู้หญิง ศอกทั้งสองข้างคร่อมเข่าเล็กน้อย ราบไปกับพื้น หลังไม่โก่งเช่นกันครับ เมื่อกราบครบสามครั้ง เราจะยกตัวขึ้นมาจบที่ท่าวันทา จากนั้นปล่อยมือวางบนหน้าขา และยืดตัวตรงมาอยู่ในท่าเตรียมกราบเหมือนตอนแรกครับ อัญชลี วันทา อภิวาท แล้วอย่าลืมนะครับว่าอวัยวะทั้งห้าส่วนของเราทั้งหน้าผาก ฝ่ามือจนถึงข้อศอกทั้งสองข้าง และหัวเข่าทั้งสองข้างต้องสัมผัสพื้นนะครับ ถึงจะเป็นการกราบแบบเป็นจางคประดิษฐ์ที่ถูกต้อง อัญชลี วันทา อภิวาท
เด็กๆอย่าลืมฝึกทำกันด้วยนะคะ
โอเคค่ะ เด็กๆก็คงจะพอเห็นแล้วนะ แล้วก็หลายๆเรื่องเราได้เรียนไปแล้วนะคะ ในเรื่องของค่านิยมไทย เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้นะคะ teacher ก็จะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับความเป็นไทยนะ แต่ว่าคือ teacher เป็นชาวต่างชาติ เดี๋ยวเราจะดูซิว่า teacher จะเปรียบเทียบให้เราได้เห็นความเป็นไทย แล้วก็เปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างความเป็นคนไทยกับคนชาติอื่นยังไงนะคะสำหรับการบ้านในวันนี้ก็ทำการบ้านใบงานที่หนึ่งนะคะ ภาษาไทยนั่นเองทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เขียนตามรอยเส้นประแล้วก็เด็กๆเลือกพยัญชนะนะคะ ที่ตรงกับรูปภาพแล้วก็ระบายสีด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำการบ้านสมุดของครูเจนนะคะ ในสัปดาห์นี้จะเป็นการทบทวนตัวเลขนะ เขียนตัวเลขให้สวยงามถูกต้องเต็มบรรทัด อย่าลืมใช้ดินสอแหลมๆด้วยนะคะ โอเคค่ะ และสำหรับในวันนี้ก็เจอกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ